วันนี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวาริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะป,ะปะติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวัทนสิริต สนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโรธรรมมาวัตทันติอายุวันโนสุขังภาลัง